สินค้าชิ้นแรกวันนี้เป็นอะไรคะพี่เต๋าอ๋อ
วันนี้เอาใจคุณแม่บ้านนะครับวันนี้จะน้ำหนักเบามากครับผลิตจากอลูมิเนียมนะครับพร้อมมาถาดยืนนะครับตัวนี้นะครับนี่เลย
ตอนนี้เป็นบันไดทรง A มีมือจับสามขั้นของแบรนด์
อ่า
MATALL นั่นเองนะคะ
ใช่ครับผมทรงสลิมนะครับวัสดุคุณภาพอลูมิเนียมแข็งแรงนะครับมาตรฐานนะครับตัวนี้เลย
อ่า ค่ะ
อ่า
ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นบันไดที่หุ้มยางป้องกันการลื่น
น้องโมเมน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
โมเมเหรอ บอกจริงๆเหรอ
บอกบอกครับผมโกหกไม่ได้นะครับผม
โอ้โห ประมาณหกสิบละกัน
อ่าโอเคครับวันนี้รับได้ร้อยกิโลครับไม่งั้นน้องโมเมก็ขึ้นได้ครับผม
โอ้โห แสดงว่าขึ้นได้เลยใช่ไหมอ่ะขออนุญาตขึ้นนะคะ
อ่าแน่นอนครับผม
อ่า ถือว่าแข็งแรงในระดับหนึ่งนะคะนี่
อ่าครับผม
ไม่เลื่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตรงด้านล่างของเขานะคะ มียางหุ้ม
ด้านกันเลือก
กันลื่นนะคะ ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับผม
ป้องกันและเซฟสุดๆเลยสำหรับใครที่ต้องการจะใช้งาน
ด้านบนนี้เหยียบไม่ได้นะครับเอาไว้วางสิ่งของพวก
วางของที่ต้องการใช้ใช่ไหมคะ
แปรงพวกใช่ครับผมของ